สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูเจ้ารถตักนะครับ L50 เป็นรถตักนะครับ วันนี้แกเอามาดัน กองดินนะครับ จะมาดูลีลาของแกนะครับ ตัวรถไถเป็นคูโบต้า L5018 SP นะครับ โอ้ ยังไหวนะเอามาใช้งานนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ ค่อนข้างสะดวก แต่เจ้าของเขาบอกว่า ระบบไฮดรอลิกไอตัวแขนยกมันช้านะมันช้า เทียบกับตัว L47 มันจะเร็วกว่าไวกว่านะ เพราะว่าแกเคยใช้มา2รุ่นนะครับ แต่ผมว่ามันดันได้เร็วกว่า ตัวใบดันธรรมดานะ ถ้าเราขยับไอตัวใบมีด ความหงายนะมันจะช้ากว่าตัว 47 นะครับ เป็นรถที่เอามาใช้ในงานร้านวัสดุก่อสร้างนะ แกก็เลยเลือกใช้เป็นตัวที่เป็น ฐานตัก น่าจะเป็นเรียกเป็นรถตักนั่นแหละ ถ้าเป็นคานบนก็จะเป็นทรงหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นคานรถตัก ไม่รู้ผมเรียกถูกไหมนะ แต่สังเกตได้ว่ามันทลายกองดินได้ไวนะไวแป๊บเดียวก็หมดนะ แล้วมันก็ตักได้ไกลด้วย ก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องที่กำลังมองหา ไออุปกรณ์เสริมสำหรับใช้คูโบต้านะครับใส่คูโบต้า น่าจะมีแยกนะครับมีแยกอยู่ แต่อันนี้คือออกมาจากศูนย์ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวแขนยก แขนที่เป็นรถตักนะ ไอตัวตักนี่1 คิวไหม1 ครึ่ง อ๋อ
แต่ถ้ L47 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไหนไหนขยับให้ดูหน่อย
เดินนะ
ไหนขยับให้ดูหน่อยเอา
นี่ช้า
อ๋อ
L47 ปุ๊บปุ๊บเหมือนทิ้งเลย
ไวอย่างนี้เลยนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตัวบอก
ไว้มานี่ตั้งลำคืนได้ปุ๊บปุ๊บ
อันนี้มันสโลว์ เห็นไหม ตัวการขยับความหงายใบมีดมันจะสโลว์หน่อยหนึ่งนะครับ แต่เรื่องพละกำลังก็ สบายๆนะครับเป็น คูโบต้ารุ่น50แรงนะครับ 5018 SP เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection ตัวนี้ยังไม่มีเทอร์โบนะเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนน้อยที่เราจะเห็นเป็นแขนตักนะเป็นรถตัก ส่วนมากจะเห็นเป็นใน เขาเรียกอะไรนะคานบนหรือไม่ก็คานล่างปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นรถตักมันจะมีตัว ถ่วงหลังให้นะครับเป็นตัวถ่วง เราต้องใส่ตัวถ่วงให้420 กิโลกรัมนะครับ L588 เป็นชุดน่าจะเป็นชุดคู่กับไอตัว
สองกองสองกอง
<laughs> เป็นตัวคู่กับไอตัวใบตักนะครับเพราะว่ามันต้องถ่วงหลังนะไม่งั้นเวลาตักมันจะหนักหน้ามันกระดกนะครับ โดยปุ้งกีหน้าขนาดครึ่งคิว แต่ผมว่าดันได้ดีนะ ทลายกองดินได้เร็วกว่า ผมว่าเร็วกว่าตัว ใบมีดธรรมดานะ เนี่ยถ้าตักใหญ่มันไม่ไหวอ่ะ เนี่ยมันตักแล้วอุ้มไปเทไกลได้ด้วย <laughs> นู่ นี่นะ มันอุ้มไกลได้นะมันตักนี่ไปเทนู่นได้อ่ะ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ ไปดูนะกองดินตรงเนี้ยเขาจะตักอุ้มไปทิ้งนู่นได้เลย ก็เป็นประโยชน์อีก หนึ่งอย่างนะครับ ถือว่าคล่องตัว เผื่อท่านใดที่กำลังลังเลว่าจะเอาเป็นรถตักมาปรับพื้นดินอย่างนี้ไหวไหมไหวอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยหนึ่ง มันจะไม่มีแรงดันแรงงัดเท่าตัวผานธรรมดานะครับตัวใบดันธรรมดา สำหรับ คนใจเย็นนะครับ แต่คันก่อนแกเป็น L47 นะครับแกบอกว่ามันไวกว่านี้เยอะนะเห็นไหม มันเวลายกเทมันจะช้านะครับมันจะช้า จะเนืดๆหน่อยนึง แต่ถ้าแซะเจอดินแข็งก็ไม่รอดนะไม่รอด เพราะว่าการใช้งานของเขามันไว้สำหรับตักนะครับไว้สำหรับตัก พอเจองานดันดินแข็งดินกระด้างก็ ผิดประเภทนะครับใช้ผิดประเภท เดี๋ยวให้ชมอีกกองนะครับ ถ้าทลายกองดินผมว่าเขาทำได้ดีเลย เอาคอยดูกองนี่เขาจะดันกี่รอบอันนี้หนึ่งรอบนะครับ โอ้ยเขาดันไปกอง ผมว่าสองรอบสามรอบน่าจะหมดนะครับนี่แหละ พอตักเยอะไปมันหนักนะมันไม่ไหว มันไม่ไหว ทำงานลำบากนะมันติดถนนใหญ่ ติดถนนดำ รถพลุกพล่านนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ โอ้ ถือว่าไหว ราคาค่าตัวไม่แน่ใจนะว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่กำลัง อยากซื้อหรือว่าอยากหาแบบรถตักมาใช้งานตักมันตักอะไรประมาณนี้นะครับ ตักหินตักทรายขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ